กัดแล้วเว้ยกัดแล้วมาแล้ว แรงดีเว้ย
Dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living
ไม่หมดครับ
with.
สวัสดีครับวันนี้โอ๊ตนักล่ามาตกกระพงบ่อสาริศาครับอยู่แถวคลองสวนนะครับอยู่แถวประชาอุทิศ90เข้ามาเลยครับ ประมาณ100กว่าโล150โลครับ ค่าคัน550บาทครับ ก็รับคน30คนนะตอนนี้ก็เขารับไม่ถึง ประมาณ20กว่าคนเองตอนเนี้ย ก็วันนี้อากาศดีแดดออกนะ บ่อก็ดูเป็นนี้ครับเหมือนเดิมเคยมาแล้วครับ อากาศดี นะครับ แดดออก ก็ปลาบ่อนี้ก็เป็นบ่อน้ำเค็มน้ำกร่อยนะครับ ก็โอเคนะครับ ฝากด้วยครับโอ๊ตนักล่า ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับตอนนี้จะ 7:30 แล้ว เตรียมตัวตกนะครับ คนก็พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็รอเวลา ตก พอมานานแล้ว ตรงนี้เงียบกิ๊บ กินไว้ตรงนี้กลางกินนี่เนี่ยกลางอีกแล้วครับ ตัวแรกขึ้นไปแล้ว เงียบกิ๊บ ขึ้นอีกแล้วตรงนี้ขึ้นอีกแล้ว แล้วเดินสิครับไม่ขึ้น กัดเว้ยกัดหมดแล้วเว้ย กัดเว้ยแถวนี้ก็ใกล้ใกล้ใกล้ จริงด้วยนะอยู่ใกล้ๆจริงด้วย ไม่ใช่ไงอยู่ร่อง การตื้นนี่น่ะ เฮ้ยตุ้ยตรงนี้จวบ ไม่มีสะกิดเลย โอ้หัวมันขึ้นดีเนี่ย เดี๋ยวกัดเดี๋ยวก็กัด เดินไปก็ไกลไกล กัดแล้วเว้ยตรงนี้กัดเว้ย กัดแล้วเว้ยกัดแล้วมาแล้วปลามาแล้ว ไม่ต้องไปไหนไกล กัดเต็มปากเต็มคำสายตึงๆ มาแล้วตัวแรก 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 กอไปเรื่อยๆก็กินเอง น้าโดนหมอโดนอ่ะเกีย <laughs> มันอยู่ร่องหมดเลยนะ นี่โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว แรงดีเว้ย แรงดีเว้ยตัวนี้ใหญ่เว้ย ปลาตกง่ายจังวะ กินสีเซ็กซี่ บอกแล้วปลามอยู่นี้ อ้าวไม่เงียบแล้วข้างหน้า <laughs> โอ้ตรงนี้ขึ้นยากเนี่ย ขึ้นยาก ใหญ่ปลาใหญ่
มันแดกง่ายมันแดกแบบกระตักกระตาม มันไม่เหมือนกับพวกปลาใหญ่ เดี๋ยวละมั้งไอ้เหี้ยน้ำเช้าเนี่ย เลย
โอ้ย
เลยสาม
เห็นตัวอยู่นะ
ที่ไหนอ่ะ อ๋อเก็บตกน้ำสามเจเจนะ สามอ่ะ ตัวนี้แดกสามแต่ไม่ชอบ
อาทิตย์ที่แล้วเด้ เก็บอย่างเดียวเลย ข้างในแต่เห็นอยู่ว่าเขาวัดเมื่อกี้
เนี่ยโหใกล้ๆเลยอะไม่อยู่ร่องเลยเนี่ย อ้าวเงียบนี่มีสองตัวเองอะนะ มีสองตัวเองอันนี้
รอปลาแม่งวนมาฝั่งนี้อย่างเดียว
ใกล้ๆต้องไปไกล อยากขับมอเตอร์ไซค์ไปหาแฟนนั่ง
หมดเดือนแล้ว
แฟนงานเขาเพื่ออะไร ขับมอเตอร์ไซค์มาสะดวกกว่า เพราะคนเนี้ยหอย
หมดเดือนแล้ว ชวนเก็บแล้ว
ไม่โดนกั้งชิบหายนะ ไม่โดนกั้ง
หมดแล้วน้ำเช้า หมดแล้วแค่นี้ โอ้ยังดีเก็บได้2ตัว
ยังดี ตัวเดียวเอง ตอนเปิดน้ำเช้าแล้ว
มันกินอยู่ตรงร่องเลยเนี่ย เดี๋ยวดูตรงร่องดิแบบมีอยู่ร่อง
ส่วนน้ำเช้าเพลินเลยนะ
ตัวเดียว
เนี่ยไม่โดนอะไรเลยติดตอขาดแล้ว
สมน้ำหน้า
เฮ้ย ได้เดี๋ยวเจอกัน
เอาสมน้ำหน้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวได้ตัวมันก็ไปแล้วด้วย แม่งเอ้ยอาการเหมือนที่แล้วเลยว่ะ
เข้าบ่นะ
นะโทษที
ก็ได้
เข้าบ่
อ๋อ
นั่นน่ะเขายังไม่
อ๋อผมอยู่ล่างใช่ไหม
ท้ายบ่อแล้วนะว่าแล้วอ่ะ
โทษทีโทษที
ท้ายบ่อนะกูอ่ะ
เบี้ยว
เอาเว้ยไปยังโคตรรวยช่วยกูหน่อยวะ
โคตรรวยแล้วตอนนี้
ของช่วยไม่ได้คนอื่นจะช่วยได้ ของใช้ปลายางตี
โอ้ย เหี้ยเอ้ยเปลี่ยนปลายางทันไหมวะเนี่ย
โอ้กลางดีไม่อยู่กลางผม ไม่มีใครตัวหารไง
เฮ้ย
แถวนี้ดีแล้ว
ตะจวบก็ได้อีกแล้วตะจวบ อ้าวปลาหายไปตัวนึงวะ เดินแล้วเดินแล้วนะครับเดินเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บที่หลัง
กินมาแดก
แค่นะ
มาขนาดนี้
ใช่ครับ
แผนเราใช่ไหม
ถูกต้องครับ
<laughs> เดี๋ยวเขามาหาเราเองอ่ะ
ลากหอยมาหมดแล้วเนี่ย
ราคาของ
ถ้าไม่แดกนะกูจะแช่ปลาแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ทางโง่เปล่าตกปลาเราอุปกรณ์เราเยอะ
ดีนะผมมองน้าก่อน <laughs> ตกใจเกือบวัดไปแล้ว
อย่างว่ามันเดินไกลอ่ะปลาวังมันเดินไกลใช้กระชังปลายหาง
เงียบแล้ว หมดรอบ
ปลาตาย
ไม่หมดครับมันไม่หมดครับ มันไม่หมดนะ
เรามันไม่เก่งอยู่แล้ว
กัดยับกัดยับครับกัดยับกินไปเป็นคำ ขอโทษครับนะ กัดยับ ปายางกัดยับ พอแล้วมันมีกัดเรื่อยๆ กัดยับ มันกินสีสดนะ
โอ้ยร้อนโอ้ยเฮียนั่งก็โดนแดดอีกกู ใช้หรอกสีเหี้ยพนัน ใช้ทีไรแม่งไม่เคยแดกเลย ไปไหนอะโดนหัวป่าเมื่อวะ ร้อยไปแล้ว ที่โดนปะ
เก็บปลาก่อนนะครับ เก็บปลาตาย เก็บจับ
อาร์ตคนรวยทำงานแล้วว่ะหนึ่งตัว เปลี่ยนแล้วเรียกผลแล้ววันนี้ หมดประจำการเลย โคตรรวยอาทิตย์ละตัวพอ
โดนอีกแล้วครับ ปลาเข็ดแล้วกัดยับ ปลาซ้ายนะครับ กัดยา นี่ครับกัดยับ แบบสีออกเลมอนนะ กัดยับ สี่ครับ ไม่เอาแล้วเนี่ย
โอ้ยตกปลาเลยไม่ลงตัวห้าหกตัวเนี่ย
ทำไมเก่งอย่างนี้อ่ะ
ฮะ
ทำไมตกปลาเก่งอย่างนี้อ่ะ
เก่งอย่างนี้แล้วไม่หลบปลาไม่หลบผมเอง
อันนี้ก็เดี๋ยวดูผลงานแล้วครับได้กี่ตัวครับ วันนี้ก็ ปลากัดหญ้าดูนะปลาไซส์ใหญ่ ก็ดูผลงานนะครับเป็นยังไงครับ นี่ครับผลงานวันนี้ สี่แต้มครับนี่ สี่แต้มนะครับนี่สี่แต้ม ปลาไซส์โลกว่าๆนะเกือบโลครึ่ง วันนี้ก็ปลาขยะมาก ก็เป็นปลาน้ำก่อยน้ำเค็มครับ ปลาก็ ค่อยวันหลังค่อยมาใหม่นะครับฝากด้วยครับโอ๊ตนักล่า